บางครั้งนะครับ ชีวิตก็เหมือนกับการเดินอยู่ในเขาวงกตที่เราคิดว่าเราเข้าใจเส้นทางแล้ว เราวางแผนไว้อย่างดีแล้ว แต่แล้วจู่ๆก็มีกำแพงลึกลับมาปรากฏขึ้นตรงหน้า หรือทางที่เคยเห็นก็กลายเป็นทางตันไปเสียอย่างนั้น ในวันที่อะไรๆก็ไม่เป็นดั่งใจ วันที่เราพยายามอย่างเต็มที่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับสวนทางกับความตั้งใจ หรือแย่กว่านั้นคือไม่มีผลลัพธ์อะไรเลย ในวันที่ความเหนื่อยล้าไม่ได้มาจากงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความผิดหวังเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสม จนกลายเป็นก้อนหนักๆ ในใจ ความรู้สึกเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่สัญญาณว่าเราอ่อนแอ แต่เป็นเสียงกระซิบจากใจเราเองที่บอกว่า ถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะหยุดพัก และทำความเข้าใจมัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองใหญ่ใจบาง สถานีหยุดพักฮีลใจสำหรับคนเมืองให้มีแรงสู้ต่ออย่างเข้าใจ ในวันที่ชีวิตไม่เป็นไปตามที่หวัง เรามักจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้า ทุกสิ่งดูมืดมนไปหมด และบางครั้งเราก็เผลอโทษตัวเองว่า เราไม่ดีพอ เราพยายามไม่มากพอ หรือเราไม่มีความสามารถมากพอที่จะรับมือกับมัน แต่จริงๆ แล้ว ปัญหาที่แท้จริง อาจไม่ใช่ว่าเราทำไม่เก่ง หรือเราไม่ฉลาดพอ แต่คือการที่เราไม่เข้าใจธรรมชาติของใจตัวเองต่างหากครับ เรามักจะคาดหวังว่า ชีวิตจะต้องราบรื่น จะต้องเป็นเส้นตรงที่พุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่มีสะดุด เราเชื่อว่าถ้าเราพยายามมากพอ เราจะควบคุมทุกอย่างได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตมีขึ้น มีลง มีวันที่ฟ้าสดใส และมีวันที่เมฆฝนตั้งเค้า มีวันที่ทุกอย่างเป็นใจ และมีวันที่ทุกอย่างดูจะขัดขวางเราไปเสียหมด เหมือนกับธรรมชาติที่มีฤดูการเปลี่ยนแปลง มีพายุฝน มีแดดจัด มีช่วงเวลาที่ทุกอย่างงอกงาม และมีช่วงเวลาที่ทุกอย่างร่วงโรยไปตามกาลเวลา ใจของเราก็เช่นกันครับ มันมีการเปลี่ยนแปลง มีความอ่อนล้า มีความผิดหวัง เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิต การที่เราพยายามต่อสู้กับความรู้สึกเหล่านั้น พยายามฝืนตัวเองให้แข็งแกร่งตลอดเวลา ก็เหมือนกับการสั่งให้ฝนหยุดตก หรือสั่งให้ดวงอาทิตย์ไม่ลับขอบฟ้า มันเป็นไปไม่ได้ครับ และนั่นต่างหากคือสาเหตุที่ทำให้เรายิ่งเหนื่อยล้า เพราะเรากำลังต่อสู้กับสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา และกำลังปฏิเสธธรรมชาติที่แท้จริงของใจตัวเอง วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดบางอย่าง ที่จะช่วยให้เราเข้าใจและโอบกอดความเหนื่อยล้าในวันที่ไม่เป็นดั่งใจได้ เพื่อที่เราจะได้กอบกู้พลังบวกกลับคืนมา และมีแรงสู้ต่อได้อย่างเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการฝืนทน แต่ด้วยความเมตตาต่อตัวเองครับ แนวคิดแรกนะครับ คือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต เราทุกคนต่างปรารถนาความสมบูรณ์แบบ อยากให้งานออกมาไร้ที่ติ อยากให้ความสัมพันธ์ราบรื่น อยากให้ทุกย่างก้าวในชีวิตเป็นไปตามแผนที่วางไว้ แต่โลกใบนี้และตัวเราเองต่างก็ไม่สมบูรณ์แบบครับ และนั่นคือความจริงที่สวยงามอย่างหนึ่ง เพราะความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยแหละ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ ได้เติบโต ได้ค้นพบความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ภายใน ในวันที่ไม่เป็นดั่งใจ ลองมองว่ามันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการ ไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนบุคคล เหมือนการปั้นหม้อดินที่อาจมีรอยร้าวเล็กๆ น้อยๆ
แต่รอยร้าวเหล่านั้น กลับเป็นสิ่งที่บอกเล่าเรื่องราวของความพยายาม ของประสบการณ์ และของความงามอันเป็นเอกลักษณ์ ที่หม้อที่สมบูรณ์แบบไม่มี การยอมรับว่าบางวันมันก็แค่แย่ และมันไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว คือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของการต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลาครับ แนวคิดที่ 2 คือการโอบกอดความรู้สึกของเราเอาไว้ ในวันที่เหนื่อยล้า เรามักจะพยายามเก็บกดความรู้สึกเหล่านั้นไว้ บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร ต้องเข้มแข็ง ห้ามร้องไห้ หรือห้ามเสียใจ แต่ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเสียใจ ความผิดหวัง ความกังวล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรูของเราครับ พวกมันคือผู้ส่งสารที่กำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับเรา การโอบกอดความรู้สึกเหล่านี้ หมายถึงการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึก โดยไม่ต้องตัดสิน ลองนั่งลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรอยู่ ความรู้สึกนี้บอกอะไรกับฉัน ให้เวลากับตัวเองได้จมดิ่งลงไปในความรู้สึกเหล่านั้นชั่วขณะ รับรู้มันอย่างเต็มที่ เหมือนการปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาเมื่อเรารู้สึกอยากร้องไห้ เมื่อเราอนุญาตให้ความรู้สึกเหล่านี้อยู่กับเราได้ชั่วครู่ โดยไม่พยายามต่อต้าน พวกมันก็จะค่อยๆ คลี่คลายลงไปเอง เหมือนเมฆฝนที่ลอยผ่านไป ทิ้งไว้เพียงท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งขึ้นครับ แนวคิดที่ 3 นะครับ คือการวางแผนเพื่อการพักฟื้น เรามักจะรอให้ตัวเองรู้สึกหมดพลังเสียก่อน ถึงจะคิดถึงเรื่องการพักผ่อน แต่การพักฟื้นไม่ใช่แค่การนอนหลับ มันคือการเติมพลังงานทั้งกายและใจก่อนที่เราจะหมดลงไปจริง ๆ ในวันที่ไม่เป็นดั่งใจ ร่างกายและจิตใจของเราอาจทำงานหนักเป็นพิเศษ แม้เราจะรู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรมากนัก แต่การรับมือกับความผิดหวัง ความเครียดก็ใช้พลังงานมหาศาลครับ ลองวางแผนการพักฟื้นเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันอย่างจริงจัง เหมือนกับที่คุณวางแผนงานสำคัญ อาจจะเป็นการดื่มชาอุ่นๆ ในความเงียบ 15 นาที การเดินเล่นรอบบ้านสั้นๆ การฟังเพลงที่ชอบ การอ่านหนังสือที่ผ่อนคลายสัก2-3หน้า หรือแม้แต่การอาบน้ำอุ่นๆ ให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย การพักฟื้นไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือการลงทุนเพื่อสุขภาพใจของคุณเอง เพื่อให้คุณมีพลังงานสำรอง พร้อมรับมือกับวันที่ไม่เป็นดั่งใจในอนาคตครับ แนวคิดที่ 4 นะครับ คือการปรับโฟกัสไปยังสิ่งที่ควบคุมได้ ในวันที่อะไรๆก็ไม่เป็นดั่งใจ เรามักจะจมปลักอยู่กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เรากังวลกับคำพูดของคนอื่นที่เราเปลี่ยนไม่ได้ เราหงุดหงิดกับสถานการณ์ที่เราแก้ไขไม่ได้ เราพยายามจะบังคับให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์และน่าเหนื่อยหน่ายที่สุด ลองหยุดคิดสักนิด แล้วถามตัวเองว่า มีอะไรบ้างในสถานการณ์นี้ที่ฉันควบคุมได้ บางทีเราอาจจะควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ แต่เราควบคุมท่าทีของเราได้ เราควบคุมการตอบสนองของเราได้ เราควบคุมได้ว่าจะให้เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเรามากน้อยแค่ไหน และเราควบคุมได้ว่าเราจะเลือกที่จะเรียนรู้อะไรจากมัน เหมือนการขับรถบนถนนที่ขรุขระ เราไม่สามารถทำให้ถนนเรียบขึ้นได้ แต่เราสามารถปรับวิธีการขับของเราได้ ชะลอความเร็วลง จับพวงมาลัยให้มั่นคงขึ้น และมีสติกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้นครับ
การเปลี่ยนโฟกัสไปที่สิ่งที่เราควบคุมได้ คือการนำพลังงานของเรากลับคืนมา จากสิ่งที่สูญเปล่า มาใช้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเองครับ แนวคิดที่ 5 คือการค้นหาความหมายจากความท้าทาย ไม่มีใครอยากเจอกับวันที่ไม่เป็นดั่งใจ แต่ในทุกความท้าทาย ในทุกความผิดหวัง มักจะมีบทเรียนอันล้ำค่าซ่อนอยู่เสมอ เหมือนกับต้นไม้ที่ต้องเจอพายุลมแรง รากของมันก็ยิ่งหยั่งลึก และลำต้นก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น ในวันที่เหนื่อยล้า ลองมองหาว่าประสบการณ์ครั้งนี้สอนอะไรคุณบ้าง มันสอนให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นหรือไม่ มันทำให้คุณเห็นถึงจุดแข็งบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนหรือเปล่า
มันอาจจะสอนให้คุณรู้จักอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น หรือสอนให้คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคุณจริง ๆ ครับ บางครั้ง ความผิดหวังในสิ่งที่เราปรารถนา อาจจะเปิดโอกาสให้เราได้พบกับสิ่งที่ดีกว่า หรือเหมาะสมกับเรามากกว่า สิ่งที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยก็ได้ครับ การมองหาความหมายไม่ใช่การเสแสร้งว่าทุกอย่างดีแล้ว แต่คือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนจากทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน เป็นสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉัน มันคือการเจียชีวิตให้เราเป็นคนที่คมขึ้น แข็งแรงขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้นครับ และแนวคิดสุดท้าย คือการให้อภัยและเริ่มต้นใหม่ ในวันที่ไม่เป็นดั่งใจ เรามักจะรู้สึกผิดต่อตัวเอง รู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีพอ หรือรู้สึกโกรธที่สถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ การให้อภัยไม่ใช่แค่การให้อภัยผู้อื่น แต่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยตัวเองครับ ให้อภัยตัวเองที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ให้อภัยตัวเองที่รู้สึกเหนื่อยล้า ให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพราะไม่มีใครที่จะไม่เคยทำผิด และไม่มีใครที่จะไม่เคยรู้สึกเหนื่อย การแบกรับความรู้สึกผิดและความโกรธไว้ มันหนักหนาสาหัสเกินไปสำหรับใจของเรา เมื่อเราให้อภัยตัวเองแล้ว เราก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ทุกเช้าวันใหม่คือโอกาสครั้งใหม่ ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นวันใหม่ แต่คือการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆลมหายใจ ในทุกๆก้าวเดิน ไม่ว่าเมื่อวานจะแย่แค่ไหน วันนี้คือโอกาสใหม่เสมอ ที่จะเรียนรู้ ที่จะเติบโต ที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุด ก็แค่หายใจเข้าออกอย่างมีสติ และก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่เบาลงกว่าเดิมครับ ความเหนื่อยล้าในวันที่ไม่เป็นดั่งใจ ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงสถานีหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ที่จะหยุดพัก ที่จะทำความเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น และที่จะหาวิธีเดินทางต่อด้วยใจที่เข้มแข็งและอ่อนโยนไปพร้อมๆกันครับ ขอให้คุณจงเมตตาต่อใจของตัวเองนะครับ ในวันที่ไม่เป็นดั่งใจ ให้เวลาตัวเองได้พัก ได้รู้สึก ได้เรียนรู้ และจงเชื่อมั่นว่า ในทุกความมืดมิด มักจะมีแสงสว่างแห่งความหวัง รอคอยให้เราได้ค้นพบเสมอ ขอให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ ด้วยใจที่เบาลง และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกอีกครั้งครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ ถ้าตอนนี้ทำให้ใจคุณเบาลงสักนิด หรือเห็นทางชัดขึ้นอีกหน่อย อย่าลืมกดติดตามเมืองใหญ่ใจบางไว้เป็นที่พักใจของคุณในวันที่เหนื่อยๆนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ